ยตก ตกโค่นพี่น้องเอ้ย หัวทิ่มหัวตำหัวขมำ
เออขุดแล้วแถวรอบนี้นี่น่ะ
ได้ ถ้าลุงจิมไม่ลก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคนละคนละอันนี้มันจะเต็มเป็นงานก่อน
นี่ให้แนวนี้มันสวยนี่นี่นี่
เออ
เอาเซมาให้เป็น เปลี่ยนโอ้ขุดเปลี่ยนเอ้ย
สลับมือหน่อย คนคนขุดมันจะมันจะหมดแรงก่อนนะ
เอา
เสือ
มาขุดเปลี่ยนค่อย
ป้ามี เอฟ ซี มาเด้อป้าเด้อ
ผมไปขุดเลยเหรอครับ ให้ผมไปขุดเลย
เอฟ ซี มาหุ่นป้า
เจ้าเจ้าให้จอย
สวัสดี สามร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านนะคะ อยู่ช่องเสือพาไปกระโดดข้ามมาหายายด้วยเด้อ ยายมีอยู่สิบสิบคน ยายมีอยู่สิบคนกระโดดมากดให้ยายด้วยเด้อ ยายมีสิบคนเอง มากดให้ยายแล้วก็ค่อยกลับไปหาเสือใหม่จะได้ดูโฆษณาให้เสือสองรอบนะคะ เอฟ ซี นะคะ
แมนแมนแมนอาจจะได้ขุดง่าย
เอานี่ สองแถวเนาะ
มากดให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายช่องยายมันตาบอดคนไม่เห็นนานแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ
ผมยกแล้วพี่
สามร้อยท่านมากระโดดมาข้ามช่องมากดให้ยายอยู่สักสามนาทีหรือสี่นาทีแล้วกระโดดไปหาเสืออีกรอบ เสือจะได้โฆษณาสองรอบนะคะ อยู่กับยายสามนาทีแล้วก็ค่อยข้ามไปหาเสือพาไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สามร้อยกว่าท่านนะคะ อยู่กับเสือพาไป กระโดดมากดให้ยายด้วยเด้อ
ไอ้หมอนฝากฝากเอากล้องมาไว้ทางนี้ให้ผมหน่อย
อันนี้เหรอคะ
แมน
โอ้ยสุดเขาพอละลาย เนี่ยแล้วก็ลุงวางขาย โยมเกินลุงพี่ว่างมาพิเศษ
มาเด้อมาเด้อ
ไปเจ้าก็แล้วคุณทำหุ่นหน่วยแล้ว เป็นสองแถวเป็นสองแถว
ไหนป้า
เด็กอยู่ข้างหน้ามาแล้ววะ
ตามต้นไม่
เอ๊ะเธอ
เป็นหลังไหลกาแฟแบบต่อไป
ตรงนี้ป้าจะย้ายร้านกาแฟมาตรงนี้เหรอ ย้ายมานี่บอกร้านกาแฟ
แม่แล้วที่มันตัวนี้นั้นเราก็ต้องใช้
ป้ามาบอกว่าตรงนี้จะทำเป็นร้านกาแฟนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาจากช่องเสือพาไปมากดให้ยายเนอะ
เออแม่อยู่แต่ว่ามาทางนี้เรือ
เดี๋ยวยายจะไปยกต้นกุหลาบก่อนนะคะ เดี๋ยวไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้มันไม่เห็นนะคะ เออ นั่นแหละ แถวต้นจำปานี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้ะอยู่กับยายสักสามนาทีนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าเรากู้รอบมาทางนี้เขาบอก
เดี๋ยวยายไปขนก่อนเด้อ
ไปหาพ่อที่มันก็ไม่ต้องยกให้มันอยู่ที่เดิม
ขอบคุณ เอฟ ซี ช่องเสือพาไปมากดให้ยายนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลย ช่องยายมันคนมองไม่เห็นนานแล้วนะคะ สองเดือนแล้วนะคะ
พ่อมาถมพ่อถมถม
ช่วยมากดให้ยายสักห้าสิบคนหน่อยนะคะ ให้มันมองเห็นมั่งนะคะ
โอ้เขาเลยแค่อะไรไปรอบเดียว
โอ้ยพึ่ง รอบเดียว เอารอบที่สองมาบัดนี้
ใส่เลยว่าปลูกแล้วก็สักสักหน่อยจังใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวเด้อ
ซักข้อ
เสียมเดียวครับ
เอาเสียบ มันถึงได้ไหมต้องฟอกนะเสือ เป็นหูก่อนนะแมว
นี่แหละ
เออ เอาพอแล้วประมาณ
ปลูกกุหลาบ
เออมันอะไรอยู่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้เราไปปลูกกุหลาบ
เดี๋ยวเสือปลอมลงไป
เปิดปลูก
ถม
กันนะคะ
กุหลาบ
ถมเสือถม
ป้า
ร่วมด้วยช่วย
ถม
ไม่ใช่
กันนะคะเนาะ
เราหมดแรง
เสือถมดูเสือ
สองแถวนะสองแถว
เราเริ่มหมดแรงไง
เออแล้วก็เอาอีกต้นนึง
นี่นะคะก็เหลือผู้ชายอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> เหลือผู้ชายอยู่ประมาณนี้ เอ๊นะเริ่มแรงเริ่มใจปลูกกุหลาบ อ่ะ
หลังร้านกาแฟ
เพลงเขามีลิขสิทธิ์แล้วไม่ต้องร้องเสียงเหมือนต้นฉบับ
มัน ฮะ เขามีลิขสิทธิ์
เออ
แดงหมดแล้วเมื่อกี้นี่กะ
แดงหมดแล้ว
แดงแล้ว
นั่น บอกว่าอย่าร้อง
ไม่ไม่ถ้าเพิ่นเอาในรถแห่มันไม่ติดเพิ่นไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราเราก็มีแต่สาวแหล่ไม่มีสาวขาวเลยนะมีแต่สาวแหล่
ป้าบอกว่ามีแต่สาวแหล่นะคะ
ยกมือค่ะ